สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็พามาชมเสือหลวงพ่อเณรวัดทุ่งเศรษฐีเสาห้านะครับ พุทธาภิเษกมาแล้วสามปีนะครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับ นี่ เดี๋ยวแกะให้ชมกันเลย นี่นะครับ นี่เนาะปึ๊บครับ แกะใบก่อน จะให้ดูใบฝอยก่อนนะครับ ที่แถมมากับเสือเนาะ ก็จะเป็นคาถาอาราธนานะครับ แล้วก็เขียนว่าเสาห้าพุทธาภิเษกสามปีเศรษฐีเงินล้านนะครับ วันที่พุทธาภิเษกนะครับ นี่ ก็ยี่สิบแปดมีนาหกสามแล้วก็ยี่สิบแปดมีนาสองห้าเอ้ยสองห้าหกห้านะครับ วัดทุ่งเศรษฐีเขตประเวศกรุงเทพนะครับ นี่คำอาราธนานะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ว่าคาถาดังนี้เลยนะครับ นี่นะโมพุทธายะนะมะพะทะพุทธสิงโห มหานาโท นะทันโตราชสิงโห สถาอาหะนาทะตัง อิติมุนิทะสะอะ หิมหุมฮัมหึม นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะครับ โอเคครับ ใครที่จะแคปคาถาไปแคปไปได้เลยนะ นี่นะครับ เสือแช่น้ำมันหลวงพ่อเณรนะครับ นี่ สวยมากเลยนะ เสือนี้ พระหลวงพ่อเณรนี่หลวงพ่อเณรตั้งใจสร้างทุกรุ่นนะครับ ปลุกเสกเหมือนกัน พิธีดีนะครับ ปลุกเสกเสาห้าแทบ แทบจะทุกครั้งนะครับ ที่มีวันเสาห้าก็ปลุกเสกเสาห้านะครับ ตัวสีดำนี่จะเล็กกว่าตัวที่ออกเป็น เอ่อ น้ำตาลไม่ไหม้นะครับ สีดำจะเล็กกว่านะครับ ทั้งคู่นะครับ มีตะกรุดนะครับ เป็นเสือคาบตะกรุดนะ เนี่ย เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ย อันนี้เห็นอยู่ว่าเป็นเสือคาบตะกรุด นี่นะครับ เนี่ยเสือคาบตะกรุด ตัวนี้ก็มีนะครับกลิ่นน้ำมันค่อนข้างหอมนะหอมมากๆเลย เนี่ยเป็นเสือคาบตะกรุด แต่องค์นี้เขียวๆหน่อยสงสัยโดนน้ำมัน เยอะไป นี่นะครับ ก็ นี่ดูหน้าดูหน้าเสือ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านบนเป็นยันนะทรหดนะครับ พุทธคุณของยันนะทรหดก็เด่นทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับ ด้านล่างลากลงมาก็จะเป็นยันพุทธเอ้ยยันเถาะม้วนนะครับ ก็ พุทธคุณก็ครอบจักรวาลนะครับยันเถาะ แล้วแต่ ผู้ที่เรียนวิชายันเถาะมานะครับจะ ปลุกเสกมาโดยคาถาอะไรนะครับก็จะเด่นทางด้านนั้นนะครับ เช่นถ้าปลุกยันเถาะมาเป็นทางด้านเมตตาก็เป็นเมตตานะครับ แต่ที่เห็นกันส่วนใหญ่ยันเถาะก็เป็นแบบแคล้วคลาดคงกระพันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ยันเถาะม้วนนี่ก็ครอบจักรวาลแหละครับ แล้วแต่จะอธิษฐานใช้นะครับเหมือนกันนะครับการลงยัน ด้านบนเป็นยันนะทรหดเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็เป็นยันเทาะม้วนนะครับเหมือนกันเลยแต่สีดำจะไม่ค่อยชัดนะ สีน้ำตาลจะชัดกว่านะครับ ไม้ดำผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไม้พญางิ้วดำนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ไม้เอ่อตัวสีน้ำตาลผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นไม้อะไรนะ นี่นะครับก็เป็นยันที่เอ่อ เหมือนกันนะครับแค่ ขนาดตัวของเสือจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ จากที่แกะนะนี่ วางเทียบกันให้ดูนะ นะครับ ก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับที่วัด ก็ยังมีให้ บูชาอยู่นะครับ ไปได้ที่วัดเลยนะหรือไม่ก็ในกลุ่มของวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ แล้วก็ไม่ยังไม่มีการเปิดจองอะไรนะครับต้องไปเช่าที่วัดอย่างเดียวนะครับไม่มีการเปิดจอง นู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าทางวัดก็ ก็พูดง่ายๆว่าไม่ไม่ได้มีคนขอจัดสร้างพระนะครับหลวงพ่อสร้างเองนะครับ ก็นำมาให้ชมกันคร่าวๆครับ ท่านใดสนใจบูชานะครับ ก็ที่วัดองค์ละสามตัวละสามร้อยบาทนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ